สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามารู้จักกับสามบอนสีที่มีลักษณะคล้ายกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะเรียกว่าบอนสีนางไหม ตัวที่สองคือบอนสีพระนครค่ะ ตัวที่สามคือ บอนสีขุนศรีวิชัยนั่นเองค่ะ มาดูลักษณะของบอนสีนางไหมก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะว่าบอนสีนางไหมเนี่ยลักษณะใบเขานะคะจะเป็นใบ ค่อนข้างมีความกว้างและยาวนะคะ ตัวจุดสีขาวนะคะก็จะกระจายทั่วใบนะคะ แล้วก็ตัวป้ายเขาเนี่ย ก็จะมีความอมส้มอมแดงนะคะ แล้วก็ปลายใบเนี่ยเขาจะยาวแล้วก็บิดด้วยนะคะ ตัวก้านเป็นสีดำเข้มนะคะ ส่วนพระนครนะคะจะเป็นบอนใบกลมนะคะ หูเขาจะสั้นๆนะคะ พื้นใบสีเขียวแล้วก็ตัวสีป้ายก็จะเป็นสีแดงสดนะคะ เอ่อสีใบเนี่ยเขาจะเป็นมันเงานะคะ มีลักษณะมนกลมนะคะ แล้วก็ตรงปลายใบเนี่ยก็จะไม่ได้แหลมไม่ได้ยาวนะคะ เหมือนนางไหม นะคะ ทีนี้ลองมาดูลักษณะของขุนศรีวิชัยซึ่งมีความใกล้เคียงกันนะคะ ขุนศรีวิชัยนะคะจะมีเอ่อเป็นบอนป้ายเหมือนกันนะคะ ตัวก้านเขาจะเป็นสีดำนะคะ คล้ายๆกับนางไหม นะคะ สีดำเข้มเลยนะคะ ส่วนพระนครก้านจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะคะ สีก้านไม่เหมือนกันนะคะ ดูนะคะว่าขุนศรีวิชัยใบจะใหญ่นะคะ กว้างนะคะ แล้วก็พื้นใบนะคะจะมีความเป็นกำมะหยี่นะคะ ปลายใบจะไม่ยาวเท่ากับนางไหม นะคะ บอนสีพระนครนะคะ เขาจะเป็นบอนแผลงนะคะ มาจากนางไหม บอนแผลงนะคะ ก็คือบอนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ มาจากการผ่าหรือการเพาะเนื้อเยื่อนะคะ ซึ่งบอนพระนครเนี่ยเขาก็เป็นบอนแผลงมาจากนางไหมนั่นเองนะคะ แต่มีความป้ายความมันเงาของใบเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ แล้วก็ลักษณะใบด้วยนะคะ บอนพระนครเนี่ยสามารถแผลงมาจากนางไหมก็ได้ หรือแผลงมาจากขุนศรีวิชัยก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการแผลงนะคะ มันก็จะมีความคับคลับคล้ายคลับคานะคะ มีเค้าโครงของตัวต้นแม่อยู่นะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยเอาหัวบอนของนางไหมมาผ่าเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการกลายการแผลงได้นะคะ ก็กลายมาเป็นพระนครนั่นเอง ส่วน ขุนศรีวิชัยบางทีเราเอามาผ่ามาหั่นหรือมาทำเนื้อเยื่ออย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะไม่ได้เหมือนตัวต้นต้นแม่เขานะคะเขาก็จะแผลงมานั่นเอง การแผลงนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงไปจากต้นสายพันธุ์เดิมนั่นเองค่ะ เราจึงเรียกว่าบอนแผลงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นกระแสนะคะในเรื่องของนางไหมกับพระนครนะคะ ราคาก็ดีดขึ้นนะคะ คือมีคนต้องการเยอะขึ้น ฉะนั้นราคาก็เริ่มดีดตัวสูงขึ้นนะคะ เพื่อนๆท่านใดถ้ามีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะ ก็ขอให้เลี้ยงดูปลูกบอนสีกันอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ